ครับกับสวัสดีชาว ROV ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง GORILLA TV ครับโอเควันนี้จะมาสอนรับ skin ใหม่นะครับผมไม่ใหม่สิเป็น skin แจกฟรีแล้วก็เป็นรับตัวละครฟรีด้วยแล้วก็ skin Unlimited นะครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยอยู่ดีก็เด้งขึ้นมางงเหมือนกันนะเนี่ยโอเคมันเป็นของอันนี้เนี่ยงงมากคือพี่ไปใส่โค้ดอะไรไม่รู้เว้ยแล้วมันก็เด้งขึ้นมาอะไรไม่รู้เนี่ย บิงโกอะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปใส่โค้ดมั่วนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็กดลบไปก็คือมันไม่กิน ID เราไปก็บุญโถแล้วเนาะ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาสอนรับนะครับผมแล้วก็คนที่ได้เอเรนดอร์ก็น่าจะหมดเขตยังไม่หมดเขตหรอกก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของ นี่เลย รับคัมภีร์น้ำเงินฟรีนะครับผมก็ Black Swatch นี่อันนี้ทำภารกิจรับ skin อะไรเนี่ย โอ้โหมันไปเร็วมากก็ขออภัยด้วยแป๊บนึง โอเคนี่นะครับ login รับคัมภีร์นะครับก็กดเข้าไปรับคัมภีร์ได้แล้วก็มี skin ของบัตเตอร์ไฟแบบเป็นนางเอกในเรื่องของ Sword Art Online นะครับแล้วนี่เลยรับเลยครับ login 7 วันรับโอเมก้าเวอร์ชั่นใหม่ครับผม โอ้แม่งโคตรเท่เย็ดเค motherfucker แม่งแบบ เอาจริงมึงไม่น่าเป็นแท้งมึงน่าจะเป็นแบบพวกล้วงอะนึกออกปะ ล้วงแบบตัวล้วงๆอะ พวกเลนดักสเลเยอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือป่าอะไรอย่างเงี้ยผมมึงไม่ใช่เป็นแท้งเลย หุ่นมึงก็เปลี่ยนโฉมมาใหม่นะครับผมก็โอเคก็ตามนี้เนาะเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดนะครับว่าเราจะรับยังไงนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมมาใหม่เนาะพี่ก็ยังไม่ดูเนาะก็เล่นเล่นตามปกตินะครับก็สำหรับคนที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวครับโปรดดูคลิปนี้นิดนึงนะครับผม ก็มันได้เงินจริงนะสามารถเติมเกมได้ด้วยนะครับผมโอนเข้าบัญชีเราเลยโอเคครับวันนี้พี่ก็มีเกมดีๆมานำเสนอครับได้เงินจริงๆนะครับดูนะครับเราสามารถเอาชิปมาแลกเป็นบัตรเงินสด True Money เพื่อเติมเข้า True Money Wallet แล้วโอนเข้าธนาคารเลยนะครับก็มีดังนี้ครับสามารถแลกเป็นชิปแลกเป็นอะไรก็ได้นี่อันที่2ครับตั๋วสามารถแลกเป็นบัตรเงินสดได้เลยนะครับผมโอเคนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ และสำหรับใคร ที่โหลดมาแล้วไม่มีชิปเล่นนะครับใส่โค้ดตัวนี้นะครับผมพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้และโค้ดอยู่ใต้ล่างเช่นกันนะครับเอาไปใส่ครับรับไปเลยครับเอาไปทำทุนครับ100,000ชิปนะครับผม ก็คือย้ำนะครับว่า100,000ชิปนะครับผม โอเคและเกิดเรา มีทุนแล้วเราทำอะไรได้อีกครับนี่ครับสิทธิ์ VIP นะครับสิทธิ์ VIP 1นะครับผมมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะมีชิปรายวันให้ชิปช่วยเหลือสามารถส่งชิปไปขายได้ด้วยนะครับถ้าเป็นสิทธิ์ VIP ครับชิปของเราสามารถขายเป็นเงินสดได้นะครับ1ล้านชิปเท่ากับ100บาทนะครับเล่นแป๊บเดียวยังไงก็บวกกระจายครับผมพี่พูดเลยครับเว็บนี้ครับไม่ใช่เว็บการพนันนะครับผมเป็นเว็บเกมพนันนี่ครับ อัพเป็น VIP 1นะครับ29 บาทเท่านั้นครับและไม่ต้องอัพอีกก็ได้ครับหรือจะไม่อัพก็ได้เล่นทำทุนไปแล้วค่อยอัพก็ได้ครับ VIP 1 VIP 2 VIP 3มันจะขึ้นไปเรื่อยนะครับพูดถึงทำไมเราต้องอัพ VIP นะครับถ้าเกิดเราไม่อัพนะครับ เราจะแลก ถ้าเกิดเราอัพนะครับเราจะแลกได้เลยนะครับแลกพวกโทรศัพท์แลกพวกบัตรเงินสดได้เลยนะครับเติมเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมและเราสามารถเอาชิปไปขายได้เลยนะครับถ้าเกิดอัพเป็นสิทธิ์ VIP นะครับผมก็ตามนี้ครับเลือกร้านกดไปที่ของขวัญแล้วก็ส่งชิปไปให้เขานะครับผมแล้วก็ทำการแคปนะครับผมแคปตรงบันทึกการส่งนะครับนี่ยกตัวอย่างครับ100ล้านชิปล้านชิปอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม1ล้านชิปเท่ากับ100บาทนะครับผมก็เข้าไปที่ LINE นะครับสมมุติเรา Royal 888เมื่อกี้นะครับเราก็แคปส่งไปให้เขาแล้วเขาก็จะโอนเงินมาให้นะครับโอเคนะครับสำหรับใครมีชิปเล่นนะครับใส่โค้ดตัวนี้นะครับรับฟรีเอาไปทำทุนนะครับ100,000ชิปนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับ ว่าหน้าตาที่เราจะไปปั๊มเงินนี่ปั๊มยังไงนะครับสามารถใช้ได้เป็นเงินจริงได้นะครับนี่ครับมันแตกง่ายครับนี่ครับยิง 2-3 นัดแตกเลยนะครับดูบวกทีละนี่ 15,000นี่เท่าไหร่ดูนี่บวกอีกแล้วสายฟ้าฟาด อะไรประมาณนี้นะครับนี่ได้มีลูกมีฟรีเกมด้วยนะครับเว็บนี้ไม่ใช่เว็บพนันนะสามารถโหลดได้ใน Apple Store แล้วก็ Play Store นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นแอปที่อยู่ในดวงใจพี่เลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมแตกสุดๆ 52,000 นี่ 54,000 เป็นไง 44,000 จะไม่บวกได้ยังไงและเอาเงินมาเติมเกมกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมกับแอป Royal Casino นะครับผมไม่มีชิปใส่โค้ดนี้นะครับอย่าลืมไปโหลดกันนะหาเงินเติมเกมครับ โอเคครับก็ฝากไว้นะครับกับแอป Royal Casino นะครับก็หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมสามารถเขาจะโอนเข้าบัญชีเราไม่ใช่แอปการพนันนะครับเป็นแอปเล่นเกมยิงปลาธรรมดาหรือเล่นอะไรเกี่ยวกับ พวกคาสิโนนะครับก็ตามนี้เนาะนี่เลย โอเมก้านะครับผมโอ้โหแบบคือเขาเปลี่ยนแบบรูปแบบแบบ มันเวอร์ดีว่ะ คือมันน่าจะเป็นพวกตัวล้วงอะสำหรับพี่นะใครคิดเหมือนพี่นะครับก็เม้นมาคุยกันได้นะดูดิโอ้โหกระดิ่งม่วงๆคืออะไรเป็นพลังเหรอ <laughs> ก็คือโอเมก้าเวอร์ชั่นเก่ามันเป็นตัวกลมๆหมุนแมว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 นี่เท่นะครับผม ก็น่ารักดี ไม่น่ารักอะไม่น่ากลัวมากกว่า <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่เลย รับไปเลยครับในนี้คือเป็น skin ไม่ได้ถาวรนะครับเป็น skin ของ Butterfly เป็นนางเอกเรื่อง Sword Art Online นะครับเป็นอนิเมะ เป็นการ์ตูน Sword มันชื่ออะไรพระเอกชื่อคิริโตะนะครับ ก็พี่ก็ยังไม่ได้ดูนะแต่แบบ <laughs> มันก็หนุกดีมันเป็นแบบว่าแอนิเมชันแบบว่าโลกแบบ เหมือนเกมอะแบบออนไลน์เราก็ไม่ค่อยชอบแนวนี้เนาะ โอเค <coughs> ถ้าอย่างนี้ครับ สำรวจเมืองครับนี่ครับคือที่2คือสำรวจเมืองครับทำให้ครบนะแล้วเราสามารถเลือก skin รับฟรีระดับ legend นะครับผม ก็โคตรเท่เลยไม่ต้องไปเสียบ คูปองซื้อนะครับผมเดี๋ยวเราลองกดดูเลยว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยว ลองเปิด skin บัตเอา skin Butterfly ทำไมขึ้นเป็นสีดำๆโอเค ช่างมันนี่สมมติเราสำรวจเมืองเสร็จนี่เราก็เลือกได้เลยเราจะเอาอะไรนะครับสำหรับพี่โอเคมีหมดแล้ว แต่ข้างบนก็ไม่เท่าไหร่เป็นชุดบอลมันก็ไม่เท่นะครับ แต่วูคองไม่มีเลย งั้นสำหรับพี่เนาะ ID พี่ก็เอาวูคองไปแล้วกันเนาะ โอเค นี่เลย เหมือนแบบ ว่า skin นี้แบบ Angel Angel หน่อยนะแบบว่า สายลับสายลับหน่อยนะแบบว่าไปขโมยแบบแท่น Tesseract อะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนแบบว่าแบบภารกิจเนาะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ก็ทำการรับนะครับ อย่าปล่อยเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เลยครับคำอธิษฐานจากดวงดาว ก็คือเราจะได้รับ skin ฟรีด้วยนะครับ ถ้าทำครบทั้งหมด 18 ดวงดาวนะครับผมก็เล่นได้วันละ 3 ดาว 3 ดาวก็คูณไปดิครับ ก็กี่วันนะ3 6 ประมาณ 6-7 วันนะครับผมจนกว่าจะหมดเขตกิจกรรมก็เล่นไปเลย 10 วันเต็มๆโอเค30 เป็น 30 30 ดาวไม่ได้ให้มันรู้ไป โอเคไหมก็ตามนี้ 10 วันเล่นจากวันนี้จนถึงวันที่ 10 ไปเลย เล่นยาวๆ ยาวไปเลย ยังไงก็ได้ไอ้ skin ตัวมันคือตัวอะไรมันจะเป็นแก๊กหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้ มารอดครับผมมันเป็นมารอดนะ โอเค เรารู้แล้วว่ามันเป็นมาหลอดนะโคตรเท่เลยเป็นแบบแอนิเมชันด้วยนะ ก็ทำการรับได้นะครับผม ถ้าครบ 18 ดาวนะครับผมมันก็จะมี แบบว่าเขาก็จะส่งเข้าในกล่องข้อความของเราสำหรับ ROV เนี่ยส่งกล่องข้อความนี้เร็วมาก Free Fire เนี่ยโหต้องออก reset ใหม่ถึงจะได้นะครับผมก็ตามนี้แล้วก็วงแหวนนะครับผมนี่ อันนี้ดีนะครับผมก็มาหมุนเอานะครับ มันเป็นแบบแอนิเมชันมากเลยนะครับ ก็หมุนเอาเลยและมันสามารถรับฟรีด้วยพี่จะบอกว่ารับฟรีอย่างตรงไหนนะครับผมนี่เราก็ได้อีโมจิแบบ โอ้โหมันเป็นเช่าปะ1วันนะมันจะมีแบบถาวรด้วยนะแล้วก็เราก็สุ่มไปก็ประมาณนี้ก็มีมาใหม่แค่นี้สมมติสำหรับ ไอริกับ <coughs> ไอริกับอะไรนะตัวอะไรนะ มันชื่ออะไรวะพี่ก็ลืมไปแล้วพี่ไม่ค่อยได้เล่นนานนะ มันชื่ออะไรวะไอตัวนินจานั่นนะ รู้จำมันติดอยู่ที่ปากนะช่วยพูดหน่อยก็ได้ครับผมพี่ลืมไปแล้วมันชื่ออะไรวะที่อันติมันปาดาวกระจายโอเคเดี๋ยวลืมรับเนี่ยสามารถรับฟรีได้ครับตรงช่องกิจกรรมผมรับฟรีมาเลยนะครับผมแล้วก็มาหมุนเลยแล้วเราก็จะได้ พวก ไอเทมต่างๆ พวกอีโมจิ skin warp skin สังหารกรอบโปรไฟล์โคตรเท่เย็ดเค motherfucker นะครับ เป็นแบบสุ่มๆนี่เอฟเฟกต์สังหารเป็น ตัวตลกโดนไฟเผานะครับผมก็โคตรเท่เลย แล้วพี่จะเปิดให้ดูว่า นี่ได้ถาวรด้วยนะสำหรับโปรไฟล์นะ สามารถเลือกได้หนึ่งอย่างว่าจะเอาอะไรมันจะแบบสุ่มนะ สุ่มปะน่าจะสุ่มแหละพี่ว่านี่ โอเค Sword Art Online อะไรประมาณนี้เนาะครับผมสวอชปะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีโมจิก็ไม่ได้ถาวรนะสำหรับพี่ว่านั่นไง แบบ ผู้แบกเกมก็หนึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะสำหรับพวกไอเทมตกแต่งต่างๆนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารก็ ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับอันนี้ก็อย่าลืมนะครับไปเล่นนะครับผม skin มารอดนะครับผมโคตรเท่เลย เล่นกับเพื่อน1ครั้งเล่น2ครั้ง 5v5 นะครับผมก็ได้ไปเลย เอาดาวไปใส่ให้ครบ 18 ดวงครับ เราก็จะได้นะครับ อย่าลืมไปเล่นครับกับ skin มารอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วย และอย่าลืมแอป Royal Casino หาเงินได้นะครับผม สามารถเติมเกมได้ เกม ID เราต้องโหดครับผม